โอ้ยปลา ใหญ่คักเลยปลาบัดนี้โอ้ยเบิ่งเอา ปลาหนังนะครับ ปลาขาวปลาเคิงปลาโจกปลาปากปลา ปลาตัวใหญ่ขนาดเลย นี่นะครับสุดยอดปลา ดูนะครับมากองกันตรงนี้ละปลาตัวใหญ่ๆตัวโต
ปลาที่ออกบ่อย แพงละโลนึงแสนห้า
ไอปลาตัวสีสีขาวนี่ปลาอย่างไร
ปลาซวยลินไหน
โอ้บ่เคยเห็น เออบ่เคยเห็นปลาแบบแปลกๆกันมาปลาอยู่ตลาดนี้แหละได้เห็นนะตัวใหญ่พร้อม อยู่ลาวไอเต็กนะครับ Vientiane วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ฝนตกเลยนะฮะ ตรงนี้เป็นสถานีรถเมล์ลาวไอเต็กนะครับ สถานีรถเมล์นะครับ แล้วก็ลานจอดรถใหญ่โตเลยนะครับ ว่าจะไปเดินตลาดมันมีตลาดนัดทุกวันเสาร์นะฮะ นี่ข้างหน้านี้นะครับตลาดนัด ไอเต็ก ช่วงนี้มรสุมเข้านะครับ Vientiane เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ตลาดนี้ มีของขายเยอะไหมนะครับ ที่เห็นสร้างๆอยู่นั้นคือ Big C Super Center นะครับ Big C ใหญ่นะครับ สาขาแรกของประเทศลาวนะครับ นะฮะ Big C Super Center นะครับอีกไม่นานนะฮะก็จะได้ เอ่อ ก็จะได้ ใช้ พี่น้องคนลาวก็จะได้ใช้บิ๊กซีแล้วนะครับ นะฮะ ก็จะมี ห้างใหญ่ <laughs> เป็นตลาดกสิกรรมนะครับ ของขายเยอะนะครับ แล้วลองเดินดูนะครับว่ามีอะไรขายบ้างนะครับตลาดกสิกรรมนะครับ แก้วมังกร แก้วมังกรโลละสามสิบห้า มะละกอ ผัก ผักงามๆเลยนะฮะเนี่ย โอ้ ของขายหลายแท้ เยอะจริงครับ ของขายผัก เยอะเลยครับ ผักครับ โซนนี้เป็นผัก เยอะครับ โซนนี้ผักครับ ผักงามๆกันเลยนะครับเนี่ย โอ้ งาม ผักธรรมชาติก็เยอะนะครับ ที่ปลูกก็เยอะ ธรรมชาติก็เยอะนะครับ เยอะนะฮะ บักสาลี อันนี้โซนผักนะครับ โซนผัก ผักก็จะคล้ายๆกันนะฮะ คล้ายๆกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างกัน เดี๋ยวผมจะไปหาโซนปลาดูนะครับ ตลาดนัดกสิกรรมนะฮะ กสิกรรมอินทรีย์ลาวว่าอย่างนั้นนะฮะ อันนี้หมากไม้นะครับ อะโวคาโด บักซีดา
บอกแล้วให้ไปนั่นก็ไม่กลับมา
อินทผลัมก็มีนะฮะ ลำไย หมากนัด
ไปนั่นก็ถูกแม่แล้ว
นะพวกนี้โซนอาหารครับ ข้าวหลามก็มีนะครับ อินทผลัม โอ้ อินทผลัมก็มี อันนี้ปลูกเองบ้านเฮานี่บ่หรือว่าทางใดเนี่ย หรือมาจากไทย
บ้านเพิ่นแน่ของบ้านเฮาแน่มานำกัน
บ่
Made in Thailand
<laughs> Made in Thailand ดิ
ส่วนหลายมันก็ Made in Thailand แล้ว
เออเออ
ไทยมันเอาใจใส่ดี
อันนี้มะขอก็ยังมีขายเนาะ มะขอ แต่ดูดูราคาแล้วไม่ก็ไม่ได้ไม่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 ถูกนะครับ ดูราคาแล้วไม่ถูกนะฮะ อย่างหมักสีดานี่ สาวพันนะฮะ บ้านผมนี่ในตลาดแถวบ้านผมนี่ โลหนึ่งยี่สิบบาทเท่านั้นแหละ อันนี้พวกโซนเนื้อสัตว์นะครับ อันนี้นะฮะอะโวคาโด อันนี้เส้นเฟอ เส้นเฟอมาจากทางไหนเนาะนี่เนาะผู้สาว เชียงขวางบ่ ผู้สาวก็งามงามผู้สาว เส้น เฟอแซ่บเฟอดังเฟอเชียงขวางนะครับ แล้วก็เป็นข้าว อาหารนะฮะ มัน มันแก้วนะฮะ อย่างงนะครับ เออ นี่อาหาร เออ เป็นแต่มาซื้อ อาหาร เอ๊ะโซนปลาอยู่ทางไหนเนาะปลา นี่โซน อาหารนะฮะเนี่ย พ่อค้าเว้าไทยแจ๊ะแจ๊ะว่ะ อุ้ย ชนหัวชน สินค้าเกษตรนะฮะ เยอะครับ โซนอาหารนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูปลาครับ นี่พวกเห็ดครับ โอ้ยปลา ใหญ่คักเลยปลาบัดนี้โอ้ยเบิ่งเอา ปลาหนังนะครับ ปลาขาวปลาเคิงปลาโจกปลาปากปลา ปลาตัวใหญ่ขนาดเลย ปลานะครับ ปลาปากคำก็มีนะฮะปลาโจกปลาปากบาท
นี่มันแซ่บ ปลาธรรมชาติเลย
อันนี้
ปลาไม่ของ อันนี้รสแสนแปด โอ้ตัวนี้แพงเนาะ แพงตัวนี้แพง
อันนั้นปลาอย่างไงแม่ ที่เจ้า ปลาคูนโอ้แพงนะปลาคูนนะแพง
คูณบ่เออ
โอ้
แสนสาม
นี่บอก โอ้นี่ปลาคูน
มันบ่มีหัวเลยคันมีหัว
โลละเท่าเลยก็ แสนสี่เนาะ มาจากเมืองโขงบ่ <laughs> หลายช่วงนี้นะ <laughs> มาจากเมืองโขงนะครับแขวงจำปาสัก แหล่ง ขาย จะพาเดินดูทางนี้บ้างครับ ปลาน้ำโขงนะครับ
ใช่เลยที่บนอื่นคือมี อื่นจ้างกับมีดอก
นี่ฮะปลา อ๋อตัวใหญ่มากเลย
เจ้าไปเลยโม
บริซื้อก็ขอไทยเด้อแม่ค้าเด้อบ่เคยเห็นป่าใหญ่ ป๊าดใหญ่ดีเนาะ
ขายแต่ปลาบ่ได้นะพี่น้อง ใช่ไหมค่ะมองไหม
<laughs> ถ่ายอยู่แล้วล่ะแม่ค้าถ้าแม่ค้าบ่องค์หนนะ ย่านแต่แม่ค้าองค์หนละ โอ้มันตัวใหญ่ดีเนาะช่วงนี้เนาะ ป่าเมืองโขงอะเนี่ย
ปลาเมืองโขง
เจ้า ว่าสิไปอยู่คอยกับเมืองโขงอะมันไก่โพดขี้ข้านอยู่เนี่ย โอ้แต่ปลาตาตัวใหญ่อีหลี ดูนะฮะตัวใหญ่ๆมักเอฟเลยนะครับตัวใหญ่มากเลยนะครับ แล้วแม่ค้าเพื่อนก็ ใจดีนะแม่ค้าก็ไม่องนะครับแม่ค้าก็คุย นะครับปลา สุดๆเลย ดูนะฮะปลา งามเลยนะฮะเนี่ย ตัวเบอเริ่มเลยเนี่ย
ได้กำไรห้าพัน ล้านห้าแสนสามสิบสี่พัน เอาล้านห้าแสนสาว ให้อีกสิบสี่พัน
นี่นะครับสุดยอดปลา ดูนะครับมากองกันตรงนี้ละปลาตัวใหญ่ๆตัวโต
ปลาแช่ออกบ่อย แพงละโลนึงแสนห้า
ไอปลาตัวสีสีขาวนี่ปลาอย่างไร
ปลาซวยลินไหน
โอ้บ่เคยเห็น เออบ่เคยเห็นป่าแบบแปลกๆกันมาป่าอยู่ตลาดนี้แหละได้เห็นนะตัวใหญ่พร้อม เพิ่นขายเท่าโลเท่าใด
ปลาแค่โลนึงแสนห้า
ปลาแค่โลแสนห้า แสนห้าอืม แสนห้าก็โลละประมาณเกือบเกือบสามร้อยบาทนะครับ
ปลาเคิงปลาแค่ราคาเดียวอ่ะ
ปลาเคิง เนี่ย อันนี้ปลาน้ำโขงเนี่ย ปลาน้ำโขงเนี่ย ที่จะมาขายที่ตลาด Vientiane เนี่ยมีที่มาต้องส่งมาจากทางจำปาสักเท่านั้นนะครับเพราะปลามันเยอะ มาจากเมืองโขงนะครับ ที่อื่นไม่พอขายนะแถวท่าแขกครับปากซันนี่ก็ขายในแถวพื้นที่ก็หมดแล้ว ดูแล้วเยอะจริงๆเลยนะครับปลาดู
ที่บอกว่าไว้อยู่ตลาด
ตัวใหญ่มาก
มีจะโฟมอ่ะนะ สร้างตัวใดเอ้ยสร้างตัวใดขายปลาก่อน ตัวใด
กบก็มีนะครับ ถ้าอยากดูปลา มาตรงนี้ได้เลยครับวัน เนี่ย ขายดีบอไหมครับ <laughs> แผนกครัว <laughs> แผนกขายแผนกครัว โอ้ขายจะเสียขายม้วนแล้วเนาะ อันนี้น่าจะเป็นปลาเขื่อนนะโอ้ปลาใหญ่มากนะปลายักษ์นะครับ ไซส์แบบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะดู ใหญ่มาก ใหญ่มากขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะเด้อ <laughs> บ่เคยเห็นปลาใหญ่อย่างที่ยักษ์เทืออยู่บ้านคอยนะ <laughs> เอ้ยปลาปากบาทนะโตใหญ่ดี โตซ้ำคน ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่ นี่นะครับถ้าอยากเห็นปลาใหญ่ปลายักษ์เนี่ยมาแล้วแถวนี้จบเลยครับ แล้วก็
ข้างในประจุกพี่เด้อ
นะฮะปลาแค่ ปลาเคิง ปลาอย่างอีกนะ
เอาปลาน้ำคลองปลาน้ำคลองเอ้ยได้ยังซอยเอ้ย ปลาโจกปลาเพี้ยบ่เจ้า ปลาน้ำคลองเด้อ ปลาแก่ปลาเครื่องถามได้เด้อ
พวก พวกกบก็มีขายนะครับปลาดุกก็มีนะฮะ ปลาธรรมชาติก็พอมีขายอยู่นะฮะ โอ้ของขาย เยอะครับมันเป็นตลาดนัดนะฮะ แมงแคงก็มีขาย แมงแคงก็มีเด้อแมงแคงกะ เยอะฮะ ของขายเยอะครับ ทางต่อก็มี ได้บรรยากาศดีนะครับ ท่ามกลางฝน ท่ามกลางฝนรินนะครับ ฝนมันรินนะฮะ ของขายเยอะมากเลยครับ นี่ก็เป็น ปลาแห้งนะฮะ ผักผลไม้ต่างๆนะครับ แต่ผมชอบปลาน้ำโขงนะมันสุดยอดมากเลยนะครับ ปลาแบบมีแต่ตัวใหญ่ๆ ส่งตรงมาจากแขวงจำปาสักนะครับ เมืองโขง คือ ที่อื่นมันปลามันไม่พอมาขายที่ ต่างแขวงหรอกครับ โอ้นี่นะ ต่อ โอ้ <laughs> ยังเป็นตัวเป็นๆอยู่นะในเบิ้ง ต่อนะครับ แพงนะครับ ต่อแต่ผมกินไม่ได้เพราะว่าผมแพ้แรงเลยนะครับ กินแล้วแบบ โอ้โหอาการหนักเลยกินต่อกิน ผึ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวไปหาของกินฮะ ไปหาอะไรกินข้าวเช้าหน่อย ในโซนปลาแห้งนะครับ ในโซนปลาแห้งนะครับ ปลาแห้ง <laughs>
สบายดี
น้องตุ๊กสาวลาวซำเหนือซ่องกัน YouTube สาวลาวซำเหนือพ้อกันตลอดเลยครับไอเอกฮะ จนคนเบื่อแล้ว <laughs> เขาว่าคือบ่คือบ่เอาคนงามมาเข้ากล้องแน่เหรอ
ไอเอฟเบื่อน้องเบื่อน้องเบื่อไอเอกเลย
<laughs> อ่าซื้อยังมา
วันนี้มาตลาดเนาะ นี่มีปลาปูน
ได้ป่าเนาะปลาคูน
แล้วก็มีหอม
ปลาคูนเคยกินบ่
อืมบ่เคยกินจักเทื่อ
ปลาคูนนี่เป็นปลาน้ำโขงที่เนื้อมันอร่อยมากๆนะครับ
แม่ว่า
เออเป็นปลาน้ำโขงที่ เอ่อเนื้อมันจะอร่อยนะครับปลาคูนนะครับนี่เป็นปลาจาก
หวานบอก
เนื้อจะออกแนวๆนั้นนะฮะ โลละแสนเจ็ดพุ่นเลยนะ
บ่ แพงขนาด
โอ้เจ้ากินปลาแพงเลย แต่เมื่ออ้ายเนี่ยขาดทุนยับเยินเลยเห็นบ่เนี่ย
ไฮ ไฮโซเด้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปเฮ็ดหยังกินแหน่มื้อเนี่ยเอาเฮาเมนูเฮา
เอาไปปิ้งว่าส่วนหนึ่งเราจะเอาไปเฮ็ดหมกว่าซั่นสิหอมใบแดงหมกแบบสไตล์ซำเหนือ
เออ เออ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  เดี๋ยวตอนนี้เข้าไปเนี่ยไปปิ้งก่อนแล้วก็เดี๋ยวเฮ็ดหมกกิน
เนาะแม่
ต่อเออเดี๋ยวตอนแรกเราถ้าเบิ่งเบิ่งฝีมือ
สาวซำเหนือ
สาวซำเหนือเด้อว่าสิสิ แจ๊บอ๋อสิแจ๊บอ๋อ
สิเจ็บ สิเจ็บ
เออเอา อันนี้เขาเอิ้นว่า ดังไฟ
คนดังได้
<laughs> คนดัง <laughs> เสียงดัง
คนดังไฟ
<laughs> คนดังเป็นคนดัง ดังไฟ โดยคนดัง
เสียงดัง
อืม ดังไฟปิ้งปลา
คนมีไฟด้วยนี่
<laughs> อันนี้หนึ่งเข้าบ่
แม่น หนึ่งเข่าใกล้น้อย
หวดคือเป็นอย่างที่ว่าหวดเข้า
อันนี้ไฮเขาไทยซำเหนือ
ให้เข้า
แต่ว่าอันนี้ของไทย Vientiane
ฮะ
หมอหนึ่งนี่คือไทย Vientiane
อ๋อ
ส่วนไฮไทยซำเหนือผสมกัน
ให้ให้เข้า <laughs> อันนี้หน้าตาเขาเอิ้นไหเฮ็ดจากไม้เนาะไม้ไม้ไม้สังเนี่ยไม้เหรอ
ก็บ่ฮู้คือกัน
แต่อยู่ทางพุ่นเขาสิเจาะเจาะเจาะน่ะวะ
แม่นเขาจะเอาไม้ใหญ่ๆประมาณส่ำนี้แล้วเพิ่นก็จะมาเจาะข้างในแล้วก็ทาข้างนอก
อ้ายก็ว่าอยู่เขาเขาเจาะเหรอบ่ได้แท้ละเฮ็ดไหคือหวดนึ่งข้าวนั่นแหละครับ แต่ว่ามันทางนั้นเขาเอิ้นว่าไหเนาะ
บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาไม้หยังมาเฮ็ดแต่ว่าอยู่ทางซำเหนือจะเป็นแบบนี้ตลอด
อืม เปิดเบิ่งดู นี่นะไหนะครับ
แล้วก็
อันนี้ข้าวไก่น้อยเด้อ
ข้าวไก่น้อยเอามาแต่บ้าน
อืม เอามาแต่จำเนื้อคืออัน ถ้าเป็นทางอันภาคอีสานเนาะมันสิเอิ้นหวดเข่าคืออันไม้ไผ่สานอะนะ
อ๋อ
อันนี้มันเป็นเป็นไม้เลย เพิ่งเห็นเทื่อเทื่อแรกอะ
มันจะใช้ได้โดน
แม่นใส่ได้ดน
คัน คันอยู่บ้านนอกมันจะมีหวดอีกต่างหากแล้วก็มีไห
อืมหวด บ่
แม่น เวลาเราหวดข้าวแล้วเราก็เอาหวดเอาอันไม้ไผ่ที่สานน่ะ
อืม
มาวางไว้ก่อน
อืม
แล้วก็ถอกข้าวลงล้างข้าวน้ำมันตกก็มาถอกใส่ไหอีกทีหนึ่ง
อืม อืม โอ้อันนั้นคือหวดบ่
อา
อันนี้คือไห
แม่นแต่ว่า
<laughs> ไหนึ่งข้าว
แต่ว่าเวลาเรามาอยู่อั่นหอพักสิเราเอาแต่อันเดียวมาพอ
เออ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 ไหไหไหนึ่งข้าว
เออมันใช้ได้ต่างเดียว สินึ่งข้าวแซ่บ
<laughs> สุกแล้วบ่
สุกแล้ว
โอ้ นี่เขาไก่น้อย
ซำเหนือ
ของ ของแซ่บจากซำเหนือเลยของแซ่บหัวพัน เออ
มันบ่
<laughs> อ่ะมันบ่ออก
มันติด
<laughs> เออไหนี่นะครับปลาคูนนะฮะให้มาเบิ่งดูเป็นปลาที่ราคาแพงมากนะครับ โลละ เอ่อแสนเจ็ดเด้ <laughs> แพงขนาดเลย
แสนเจ็ดสิบ
โลละ โลละสามร้อยบาทนะครับ <laughs> ปลาคูนเนี่ย
ปลาคูนปลาปลาคูนปลาคำนั่นแหละ
เออมันน่าจะดูว่าเนื้อมันจะเป็นยังไงนะ
ลองตัดมึงดู
ลองลองกินมึงดู กินดิบ
ไม่ได้
<laughs>
โอ้ต้องไปเอามีด
อันนี้สิมกเนาะ
แม่นหมกแบบไทยซำเหนือ
อันนี้เครื่อง มันต่างกันไทยอื่นยังแน่เลยล่ะไทยสำเนือนะมกอ่ะ
จังว่าไทยอื่นเขาเฮ็ดแบบใด คือบ้านน้องตุ๊กจะบ่ ก็ขึ้นกะเพราไว้ว่าจะใส่ข้าวเบื่อบ่
เออแม่น
หรือว่า
สูตรเพอสูตรมัน
เออ เซอเซอหรือบ่เซอหั้นนะสูตรเพิ่นสูตรมัน
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ตีกับผ้าซะก่อนมีดซะก่อน
ใส่เลยเด้อเกลือ อย่าเน้นเค็มพอละพอละ แป้งนัวก็อย่าสิหลาย
หิมะตกน้อยเดียว
มีแต่แนวที่ว่าต้องห้ามเท่านั้นเลยอ่ะฮะ
ใส่เกลือพอจึงแซ่บได้ถึง
เออมันก็ธรรมดาล่ะฮู้
อ้าวปิ้งเลย เอาทางหนังลงก่อนเนาะ
อืม บักคูณนะฮะราคาแพงมากเลย งาน
พี่เอก
งานนี้นี่ขน
พี่เอกเจ็บหนัก
ขนหน้าแข้งร่วงเลย คนสบายคือเนี่ยคนเนี้ย <laughs>
น้อยหนึงน้อยหนึง
ดูนะฮะมันมันเยิ้มเลยมันเสียงดังเลยนะฮะโอเคเลยครับกำลัง จะ นั่นนะฮะ เจอความร้อนเข้าไปมัน ลองปิ้นมึงดู
โอ้หนังมันติด
หนังมันติดมา ต้องปิ้นดูดู เออเนี่ย อันนั้นก็อันอันนั้นก็ปิ้นเด้อ
อีกอันหนึ่งอันหนึ่งจึงปีน อันหนึ่งจึงปีนให้มัน
อันนี้เครื่องเลย ขาดบ่ได้คือมะแขวน มะแขวนซำเหนือ มันจะมีกลิ่นแบบแปลกๆประหลาดอยู่นะครับมะแขวนเนี่ย
<laughs> กินแบบนั้น
ทางทางทางลาวเหนือครับกับภาคเหนือของไทยก็ใส่มะแขวน
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน เวลาลาบเขายังใส่เลยมะแขวนนะ
แม่น
หมกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมะแขวน มันจะเพิ่มรสชาติแบบเออก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะ โอ้หอมเลยหมกเนี่ยเป็นตาแซ่บเว้ยฝีมือสาวซำเหนือเนี่ยหมกซำเหนือเป็นก็ เป็นยองเลอเนาะ
ลองชิมเบิ่งเด้
เป็นยองเลอเนาะหมกซำเหนือแจ๊บโอ
อ แซ่บ <laughs> บ่แซ่บก็ต้องแซ่บ
อืม แจ๊บก็อืม อันนี้หมกครับ หมกไม่กิน นี่ ดูครับ อื้อหือดูความน่ากินเริ่มแล้วมันมันมันเป็นมันเป็นปลาที่แบบน่าจะหายากหน่อยนะครับปลาปลาคูนนี่นะครับ <laughs> มันมากเลย ได้แล้วบอก
น่าจะสุกแล้วแหละ
สุกแล้วล่ะ ว้าว น่ากินจังเลย หอม โอ้ หอมขนาดเลย อันนี้เนี่ยสุกแท้ <laughs> สุกขนาดเลยนี่จนจนไหม้
สุกจนไหม้
<laughs> เยี่ยม
อ่า
แม่ครัว
เอาออกแม่
ดูมันดูมันน่ากินมากเลยนะครับ แบบ คือปลาแบบเนี้ยไม่ต้องอะไรมากนะครับ แค่ปิ้งอย่างนี้ก็กินกับข้าวก็แซ่บแล้วครับ มันจะมันๆนะฮะแล้วก็ได้ข้าวไก่น้อยนะครับ ข้าวพันธุ์ดีของซำเหนือทางหัวพันธุ์นะครับ แล้วก็ปลาอืม โอเคเลยครับ
บ่ออกจากอัน
นี่นะครับ
หมูเจี๊ยบ
แล้วก็ได้ได้แจ่วปลาบั่มซำเหนือนะเนี่ย
มันบ่แซ่บหั่นล่ะ
นี่ข้าวไก่น้อยเนี่ยคักสุดยอดเลย โอ้นี่หอมแล้วเนี่ย ได้กินแล้วได้นะโอ้ฟดแล้ว อืมหอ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 มคัก
อีกแป๊บเดียวเลยกิน
คัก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 เลยให้แม่ครัว อืม
แม่ครัวหัวปวด
อืมแซ่บแซ่บอันนี้มาแล้วเนี่ยอ่ะอันนี้มกบ่หรืออ้อ
แม่น
ตายไม่คือสังเลย
บ่เฮ็ดหมก แต่ว่าอันใบตองมันเบิดเลยเอามาใส่หม้อ
อืม
ใจก็มาหามัน
อืมอืม โอเค
ก็เลยแบบเป็นอบปลาซะ
แซ่บครับ แซ่บแซ่บแซ่บ
เป็นอบปลาซะ